ชีวิตฉันมีแต่มาพาไปจะเดินหนใดมีมานำชีวิต
เทศบาลตำบล Huaiyod ร่วมกับปศุสัตว์อำเภอ Huaiyod และปศุสัตว์จังหวัดตรัง ขอเชิญนำสุนัขและแมวอายุ 2 เดือนขึ้นไป มาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าฟรี วันพุธที่ 24 เมษายน 2556 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบล Huaiyod ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า บริการตอนสุนัข ทำหมันสุนัข ฉีดยาคุมสุนัข สุนัขและแมวที่ต้องการตอนและทำหมัน กรุณางดอาหารอย่างน้อย 12 ชั่วโมงก่อนไปรับบริการ โรคพิษสุนัขบ้าจะหมดไปหากทุกคนใส่ใจดูแล ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลตำบล Huaiyod
ชีวิตฉันมีแต่มาพาไปจะเดินหนใดมีมานำชีวิตฉันมีแต่มานำฉันเดินก้าวตามตามมาเดิน